บางทีพ่อแม่เนี่ย ไม่ต้องการ ทำร้ายลูกหรอก แต่พ่อแม่ต้องการความจริงจากลูก อย่างน้อยมาสองวันนี้ก็ได้ทำงานได้ถนนสายหนึ่งได้การดินพัง การกุฏิพระพัง อันนี้ก็ถือว่า ได้บุญนะ ถือว่าพวกเรามาเนี่ยไม่เสียเปล่า ไม่สูญเปล่า เราคิดว่าเรามาอยู่วัดเนี่ยได้ประโยชน์ไหม ฮะ โอ้โห ครูทำไมไม่เอาปากมาด้วยอ่ะ นักเรียนเอาแต่ตัวมา เวลาเวลาไม่ให้พูดเนี่ยโอ้โหเสียงกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บเวลาให้นอนในเสียงดัง นะ ต้องกล้าสินะ ต้องกล้า รู้ ใครรู้จักกรมหลวงชุมพรไหม รู้จักไหม โอ้โห เด็กผู้ชายรู้จักไหมกรมหลวงชุมพร โอ้ย น่าร้องไห้นะประวัติศาสตร์ไทย นะ ประวัติศาสตร์ไทยนี่ กรมหลวงชุมพรเป็นบิดากองทัพเรือ เป็นผู้ที่ ช่วยโอ้เหลือทุกอย่าง เวลาท่านจะ เลือกทหารมาเป็น ประจำตัวท่านเนี่ยท่านจะคัด คัดทหารมาเรียงแถว วิธีคัดทหารของท่านคือเตะทุกคน เตะทีละคน พระองค์ท่านเตะเองเลย เตะปับปับปับพอเตะคนไหนมันยกขารับปุ๊บคัดออกแยกไว้ต่างหาก พอเตะเตะไปคนไหนมันยกขากันปุ๊บคัดออก เสร็จแล้วก็เอาคนที่ยกขารับมันน่ะเอามาอยู่ด้วย ท่านบอกเป็นคนมึงต้องสู้คนดีว่า จะอยู่ให้แค่เขาเตะทำไม มึงต้องต้องรับเตะ นะ ท่านเอาคนจริง นะ เราต้องกล้าสิ ผิดก็บอก ผิดก็ช่างมันพูดไปเลยถูกก็ยอมรับผิดก็ต้องยอมรับ ทุกวันนี้ปัญหาวัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ย คือไม่ยอมรับความจริง และไม่ยอมรับผิด บางทีพ่อแม่เนี่ย ไม่ต้องการ ทำร้ายลูกหรอก แต่พ่อแม่ต้องการความจริงจากลูก แล้วลูกก็คิดว่าพ่อแม่รับไม่ได้ ก็ไม่กล้าพูดแล้วก็ทำหลบซ่อนๆจนกระทั่งปัญหา จากเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ก็เป็นไฟ นะ แล้วพ่อแม่ก็เสียใจภายหลัง หลายครอบครัวเนี่ยพ่อแม่เสียใจ อาตมาเคยเจอพระองค์หนึ่งเนี่ย มาเล่าให้ฟัง แก แกทำประมงอยู่ที่สัตหีบนะ แกไปเจอผู้หญิงโดนข่มขืน แกนั่งรถกินเหล้ากับเพื่อนขับมอเตอร์ขับปิกอัพไป ผู้หญิงหนีมา ข้ามถนนขอโบกให้ช่วย ไอ้วัยรุ่นมันกินเหล้ามา มันก็จอดช่วยเหมือนกัน แล้วมันก็ลุมต่อ ลุมบนรถนั่นแหละ พอเสร็จแล้วมันก็ไปทิ้งตรงคลองระบายน้ำอ่ะ ซึ่งผู้หญิงยังไม่ตายเลย ไปทิ้ง คือจริงๆถ้าเขาปล่อยไปผู้หญิงก็ไม่ตาย ไปทิ้งลงคลองก็น้ำก็ตื้นๆน่ะแต่ผู้หญิงมัน มันสลบแล้วอ่ะมันก็จมน้ำตาย ก็เป็นข่าวอยู่แต่ว่าก็จับใครไม่ได้ หลายปีผ่านไปในในหนึ่งในกลุ่มคนนั้นน่ะมาบวช แล้วก็เคยเล่าเรื่องนี้ให้ให้อาตมาฟังอาตมาเป็นเณร อาตมาก็ฟังว่าโอ้โหทำไม ท่านนี่โหดร้ายจังเลย เขาขอพึ่งแล้วก็ยังไปซ้ำเติมเขาอีก ท่านบอกตอนนั้นมัน มันวัยรุ่นมันไม่คิดอะไรมันเมา แล้วมันก็สนุกสนานตามเพื่อนไป วันหนึ่งเนี่ยเขามาอยู่ชลบุรีมาอยู่ที่บ้านบึงไปบิณฑบาตไร่อ้อย มีพนักงานคนตัดอ้อยอยู่ มีกระต๊อบอยู่หลังหนึ่งบ้านหลังหนึ่ง ใส่บาตร ไอ้ผู้ชายใส่บาตรและมีผู้หญิงคนหนึ่งล่ามโซ่อยู่ในบ้าน วันแรกก็ไม่เห็นวันที่สองไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งล่ามโซ่อยู่ ก็ถามว่า โยม ใครเขาเป็นอะไรกับโยมเหรอที่ที่ต้องล่ามโซ่อ่ะอ๋อมันบ้า ใครอ่ะภรรยาผมเอง แล้วทำไมถึงบ้า ลูกมันตาย ลูกเป็นไรตายล่ะ ลูกมันโดนย่ำยีโดนผู้ข่มขืน แล้วเขาก็ไปทิ้งที่คลอง มันใจร้ายเหลือเกินถ้ามันไว้บนบกลูกผมก็ไม่ตาย มันตกลงไปในคลองน้ำก็ตื้นๆเลยหน้าทิ่มมันเลยจมมันขึ้นไม่ไหวมันเลยจมน้ำตาย โอ้พระองค์นี้ตกใจ กูเอง กูเป็นคนทำเอง แม้ ตำรวจจับไม่ได้นะ กฎแห่งกรรมมีจริง ผู้หญิงคนนั้น แม่พอรู้ว่าลูกตายโดยสภาพทุเรศขนาดนั้นนะ แม่รับไม่ได้ แม่เป็นบ้าเลย แล้วพ่อพ่อก็ต้องดูแลแม่ที่บ้านนั่นนะ ตัดอ้อยก็ต้องเอาไม่รู้ทำไมก็ต้องล่ามล่ามไว้กับเสา ไม่ให้แม่หนี พระองค์นั้นเดินใจลอยกลับมาที่วัดข้าวปลากินไม่ลง และเชื่อไหม ไม่ถึงเจ็ดวันพระองค์นี้ก็เป็นบ้า ต้องถูกจับสึก และตอนนี้ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้บ้าบ้าบอไปเลย นั่นพวกเรานะ วัยรุ่นทั้งหลายหนุ่ม วัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยให้ระวังอย่าคิดว่ากรรมไม่มีจริงนะ เราทำหนึ่งมันจะย้อนเราเป็นร้อยนะ เราด่าพ่อด่าแม่ครั้งหนึ่งลูกเราจะด่าเราเป็นร้อยครั้ง เราทำให้พ่อแม่ร้องไห้น้ำตาตก ครั้งหนึ่ง เราจะต้องน้ำตาตกเป็นร้อยเป็นพันครั้ง เขาบอกว่าค่าน้ำนมเนี่ย หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย แล้วแม่เต็มใจที่จะให้ลูกดื่มน้ำนม น้ำนมที่เต็มใจให้ลูกดื่มมันไม่น่าไม่น่าแพงนะ ไม่น่าทดแทนไม่หมดนะ ยังแพงขนาดนั้น แล้วน้ำตา ที่แม่หยดลงเพราะลูกทำไม่ดี ให้มันไหลออกมา มันจะแพงกว่าน้ำที่เต็มใจให้ได้ยังไง เรานี่ไปขโมยน้ำตาพ่อแม่มากี่ครั้งแล้ว นะ จากนี้ไปเอาใหม่ตั้งต้นใหม่ ฉันจะเป็นเด็กดีฉันจะทำดี นะ เราสร้างอย่างน้อยถนนเรา ก็เอาละจากนี้ไปชีวิต หนทางของเราขอให้ราบรื่น เจอแต่คนที่ดีงาม เจอแต่สิ่งที่ดี และวันใดที่เธอทุกข์ขึ้นมาให้นึกถึงพระนึกถึงธรรมะ นึกถึงวัดแสงพระธรรมนี่ นะ วัดนี้ชื่อแสงพระธรรม จะส่องสว่างไปหาพวกเธอ ในวันที่พวกเธอมืดมน นะ ให้จำไว้แล้วว่าแล้วไม่ใช่ว่า ทุกข์แล้วค่อยมาวัด มีความสุขก็มาได้นะ หรือเราตั้งใจไว้เอาละ ปีหนึ่งมีสิบสองเดือนฉันจะมาเดือนละครั้งก็ยังดี มาไม่ค้างก็ได้มาสวาดใบไม้มารดน้ำต้นไม้ เอาขนมมาถวายพระสักชิ้นหนึ่ง ทำบุญ นะ มาเยี่ยมสุนัขก็ได้มาเยี่ยมแม่ชีก็ได้ มากวาดเจดีย์มาไหว้เออฉันเคยมาสวดมนต์ที่นี่นะ มาไม่ให้บุญมันหายไป ให้มันมีเชื้อความดีบ้าง วันใดมีครอบครัวก็จูงลูกจูง ผัวจูงเมียมา มาไหว้พระกัน ศาสนาจะไม่ได้เสื่อมไปจากประเทศไทย ทุกวันนี้เรามองพระด้วยสายตาที่ ไม่เคารพไม่ศรัทธา มองแต่พระไม่ทำอะไร ก็อยู่ไปวันๆเราคิดอย่างนั้นนะ แต่ให้มาบวชเราก็ไม่เอาเราก็อยู่ไม่ได้ นั้นจากนี้ให้ทำความดีนะให้ตั้งใจ บางทีเราตัดสินใจอะไรไปผิดพลาดขึ้นมา พลาดแล้วมันแก้ไขไม่ได้ มันมีแม่กับลูก นะไอ้แม่เนี่ยก็เลี้ยงลูกอ่อนแล้วมีพังพรตัวหนึ่งอยู่ด้วยกัน พังพรก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะ พังพรนี่ก็แสนรู้ คอเคลียเหมือนสุนัขเลย วันหนึ่งเนี่ยแม่ไปตลาดก็เอาเอาพังพรไว้กับลูกน้อยตัวเองก็ไปตลาด พอกลับมาเสียงเปิด แม่ได้ยินเสียงร้องร้องอู ร้องลั่นเลย เสียง เสียงเด็กร้องก็คิดในใจว่าในห้องอ่ะ ก็มีแต่ลูกเรากับพังพร เอ๊ะพังพรไปทำอะไรลูกเราหรือเปล่ามโนคิดไปแล้ว พอรีบไปได้ยินเสียงร้องแบบ ดังมาก พังพรได้ยินเสียงแม่เข้ามาประตูจำได้ก็วิ่งมาต้อนรับ สิ่งที่เห็นก็คือว่าตัวพังพรเต็มไปด้วยเลือด เลือดเต็มตัวเลย ไอ้แม่เห็นก็คว้าไม้ได้ ในมโนภาพ ก็ลูกกับพังพรอยู่ด้วยกัน เลือดนี่คงเป็นเลือดของลูก ว่าแล้วก็กระหน่ำฟาดพังพรไป ตีตุ๊บตับตุ๊บตับเสร็จแล้วพังพรก็นอนแน่นิ่งแล้วก็วิ่งไปดูลูก ภาพที่เห็นคือลูกกำลังร้องสุดเสียง และมีงูเห่าตัวหนึ่งนอนตายอยู่ข้างๆ เขาเห็นก็เข้าใจทันทีแล้วโอ้ เลือดเมื่อกี้ไม่ใช่เลือดลูกเราเนี่ยเป็นเลือดงู แล้ววิ่งไปดูพังพรพังพรก็นอนตายแล้ว โอ้โหเขาเสียใจมากว่าเขาได้ตีคนที่ดีที่สุด ได้ทำร้ายคนที่ดีที่สุด ไปเสียแล้ว นะนั้นพวกเราเนี่ยอย่าให้คนที่ดีที่สุดถูกทำร้ายเพราะความเข้าใจผิดของเรา หรือเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง นะ โดยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง อย่าเอาแง่งอนอะไรกันโดยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง บางอย่างถึงเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องผิดก็ตามเถอะ มันพอให้อภัยพอคุยกันได้ก็คุยซะ ถ้าเกิดว่า ต้องดีตลอดในโลกนี้ไม่มีใครดีหรอก เธอต้องเอาใจฉันตลอดไม่มีใครเอาใจได้ดีหรอก มันก็ต้องมีถูกมีผิดบ้างเป็นธรรมดาของปุถุชนของลิ้นกับฟัน ก็ต้องกระทบเป็นธรรมดา หลวงปู่สวัสดิ์ วัดโป่งจันทร์สอนอาตมาท่านมานอนที่ท่านบอกว่าท่าน เราเดินสามก้าวล้มสองก้าวเหลือหนึ่งก้าว ก็ยังดีนะมันยังขยับไปข้างหน้าหนึ่งก้าว เดินใหม่สามก้าวล้มสองล้มสองเหลือหนึ่งก็ยังดี ทั้งล้มทั้งลุกเดินไปอย่างนั้นนะจนกระทั่งว่าไม่ล้มสักก้าว ไม่มีใครที่ไม่เคยล้มเลย เราเดินมาตอนเป็นเด็กเราตั้งไข่แล้วก็ลุกขึ้นล้มลุกขึ้นล้มเหมือนกัน กว่าเราจะเดินได้นะ เมื่อตอนเด็กๆใครจูงเราข้ามถนนรู้ไหม ฮะ ใครจูงเราข้ามถนน
แม่ครับ
ฮะโอ้โหนี่พระเอกอยู่คนเดียว แต่ต้องให้ ให้ผ่านเลยนะ อ่าให้ให้ให้อยู่ให้ให้โบนัสให้อยู่ต่ออีกสองวัน พ่อแม่จูงลูกข้ามถนน แล้วตอนนี้ เธอจูงมือใครข้ามถนน
ผมข้ามเองแล้วครับ
ข้ามเองโอ้โหทั้งไม่มีแฟนเลย
ผมหาไม่ได้ครับ
หาไม่ได้โอ้ยน่าสงสารจริงๆอืมเดี๋ยวมาอยู่วัดเนี่ยหาให้ นะ เดี๋ยวมาอยู่วัดหาให้ เดี๋ยววันดีคืนดีเขามาตัดอ้อยข้างๆเนี่ยเดี๋ยวมาจะฝากให้นะ นั่งปิกอัพ ไปเลย นะ ตอนเด็กๆอาจารย์เคยเขียนกลอนไว้นะ เมื่อยังเล็กเป็นเด็กอ่อน แม่เคยสอน เจ้าให้เจ้าเดิน ยามนี้แม่แก่เฒ่าเหลือเกิน จะเดินเหินใครหนอประคอง เราเห็นไหมตามสวนสาธารณะเนี่ย แม่จูงลูกพ่อจูงลูกเห็นไหม เคยเห็นไหม ฮะเคยเห็นไหม พูดดังๆเนี่ย
เคยเห็นครับ
นะมีพระเอกอยู่คนเดียวเนี่ย แต่แต่เราเคยเห็นไหม มีพ่อแม่ พ่อที่ว่าเดินอยู่แม่เดินอยู่มีลูกประคองเดินตามสวนสาธารณะมีไหม
ไม่มีครับ
มีนะหายากไหม
หาไม่ได้หรอกครับ
หาไม่ได้โอ้โห เราเนี่ยเป็นคนแรกที่หาได้นะ นะ จูงมือแม่สักพักหนึ่ง แม่บอกเงินกูหายไปไหนวะ ไอ้มือมันจูงแม่ไม่ให้แม่จูงกระเป๋าไหมแล้วมือมันก็ล้วงกระเป๋าแม่ใช่เปล่า
อ่าผมผมไม่ทำแบบนั้นนะครับ
โอ้
ผมทำจ้องไม่เห็นครับ
อ๋ออ๋อ เออเป็นเด็กดี ไม่ทำต่อหน้าเป็นคนดีนะดีต่อหน้า นะ เราต้องจำไว้นะคนเฒ่าคนแก่ อยู่กับแม่ก็ดูแลพ่อแม่ให้ดีอยู่กับตากับยายก็ดูแลท่านให้ดี ท่านด่าเราอย่าไปโกรธท่าน พ่อแม่ด่าเราอย่าไปโกรธท่าน เพราะสิ่งที่ท่านทำให้เรามันมากกว่าคำด่านั้นอีก ด่าก็เพราะหวังดีตีก็เพราะรักเรา นั้นอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดอย่าไปน้อยใจท่าน นะ เอาใจท่านให้ดีนะอ้าว เดี๋ยวพูดมากบอกหนูผมหิวแล้ว คิดว่าได้ประโยชน์ไหมมาวัดเนี่ย ฮะ
ได้ครับ
ได้อะไร
ได้
กับข้าวฮะ
ได้ห่างโทรศัพท์ครับ
ฮะโอ้โห
ได้ห่างโทรศัพท์ครับ
อันนี้ไอ้นี่ไอ้นี่มันพูดจริง ห่างเพราะแล้วคิดถึงมันไหมล่ะ
อะไรนะครับ
คิดถึงมันไหม
คิดถึงมากๆเลยครับ
โอ้ย มันนอกมันนอกใจเราละมั้งไอ้โทรศัพท์มันเนี่ย โอ้โห แฟนก็อยู่ในนั้นนะเพื่อนก็อยู่ในนั้น เงินก็อยู่ในนั้น เอ๊ะ แล้วในโทรศัพท์มีเบอร์พ่อกับแม่ไหม
มีครับ
เดือนหนึ่งโทรกี่ครั้ง
ไม่โทรเลยครับ
โอ้ไอ้นี่มันพูดตรงดีวะ เดือนหนึ่งจะโทรครั้งเดียวตอนสิ้นเดือนใช่ไหม
ผมเน้นไปหาครับ ไม่เน้นโทรครับ
อ๋อเปลืองเปลืองตังค์ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแล้วแฟนโทรไหม
ผมไม่มีแฟนครับ ผมบอกแล้ว
อ๋อจะลืมไปที่นี่รับ รับรับไอ้ คนที่ เมียทิ้งอะรับอยู่แต่ทิ้งเมียไม่รับ เดี๋ยวเดี๋ยวเมียมาตาม นะ อ่าตั้งใจนะรับพรนะ ตอนให้พรยัตถาเนี่ยเราก็ตั้งใจนึกถึงที่เราสวดมนต์เดินจงกรมเราเทปูนน่ะ นะนึกถึงว่าเออบุญเนี้ยให้พ่อแม่เรา ให้ปู่ย่าตายายให้เจ้ากรรมทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรนะ ที่เราเคยไปทำร้ายเขามามันต้องมีเราเอาบุญเนี้ยบุญใหญ่นะ ทำให้ท่านอุทิศให้เขา